สวัสดีครับผม พบกับลูกอีสานริมฝั่งโขงอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ครับ ได้ปลาหมึกมาพี่น้อง มีเมนูมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าก็คือ ลาบหนวดปลาหมึกพี่น้อง มื้อนี้สิเอาปลาหมึกมาลาบ สิมาลาบสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เอ้า นี่พี่น้อง ปลาหมึกกะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ นี่ ตัวนี้เราจะเอาไปลวกครับผม เอาไปลวกน้ำร้อน ลวกให้มันสุกพู้นล่ะ แล้วก็เอามาซอยทีหลังเนาะ ส่วนเครื่องเคียงมันพี่น้อง ส่วนผสมต่างๆ ก็สิมีต้นหอม มีผักชีครับ แล้วก็ใบสะระแหน่ ได้ใบสะระแหน่มา ใบสะระแหน่ก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็บักพริกแดงพี่น้อง กับบักนาว บักนาวนี่จะไปปรุงครับ เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง มาเริ่มกันเลย เตรียมเครื่องกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาซอยหอมก่อนครับ ซอยหอมเตรียมไว้ก่อนพี่น้อง ต้นหอมก่อนเลยครับ อันดับแรก นี่ครับ เอาไปพักไว้ก่อน ต่อมาเป็นผักชีพี่น้อง ผักชีหรือว่าหอมป้อมบ้านเฮานี่แหละครับ พักไว้ครับ ต่อมาเป็นหอมแดงครับ หอมแดงเอามาซอยครับ นี่ครับ เอาไปพักไว้ก่อน ต่อมาเป็นพริกแดงครับ หั่นเลยครับ นี่ครับผม ต่อมาเป็นบักนาวพี่น้อง ส่ำนี้ก็น่าจะพอครับ สองเพียงพอ พักไว้ก่อนครับ ต่อมาเป็นใบสะระแหน่พี่น้อง นี่ครับ เด็ดครับ อันนี้เราจะบ่ซอย เด็ดเอา ตั้งไฟค้างน้ำไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทีนี้ก็รอแค่มันเดือดครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจักหน่อยครับ เอาพี่น้อง น้ำเดือดได้ที่แล้วครับ เอาปลาหมึกลงเลยครับ นี่ครับ เอาลงไปเลย กดตัวปลาหมึกให้มันถืกน้ำพี่น้อง พยายามกดปลาหมึกให้มันถืกน้ำ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ แป๊บเดียวครับ ปลาหมึกมันสุกง่าย สุกได้ที่แล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ สุกได้ที่แล้ว ต่อมาเราจะเอาปลาหมึกมาหั่นครับ นี่พี่น้อง สุกเรียบร้อย เอามาหั่นครับ อันนี้ ต่อมาหั่น ยังร้อนอยู่ครับ หั่นเลยครับ นี่พี่น้อง หั่นเรียบร้อยครับ นี่ครับ ต่อมาจะมาเริ่มปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเอาบักนาวครับใส่ นี่พี่น้อง บีบบักนาวใส่เลย นะครับ คนครับ คน คนน้ำบักนาวให้มันเข้ากันก่อนครับ ต่อมาใส่พริกป่นครับ นี่พี่น้อง พริกป่น ต่อมาเป็นข้าวคั่วครับ นี่ข้าวคั่วพี่น้อง ชูรสครับ แล้วก็น้ำปลาครับผม คนก่อนครับ คนเลย คนซะก่อนพี่น้อง ขออนุญาตชิมรสก่อนครับ นี่ พอดีเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเอาหอมใส่ครับผม นี่ครับ หอมที่เราเตรียมไว้ เอาใส่เบิดเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ลาบปลาหมึกพี่น้อง สูตรลูกอีสานริมฝั่งโขง นี่ครับ เป็นจั่งซี้ อ่ะ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้ลาบปลาหมึกครับผม สูตรลูกอีสานริมฝั่งโขงพี่น้อง ครับ ก็หากผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ มารอลุ้นกันใหม่ว่าลูกอีสานริมฝั่งโขงสิมีเมนูใดมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ